สมุทรปราการซิตี้ทีมที่มีเกมรุกที่มันที่สุดในไทยลีกครับ ถ้าพูดถึงทีมที่มีรูปแบบการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในไทยลีกทีมหนึ่งนะครับก็ต้องยกให้ทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับโดยสไตล์การเล่นของสมุทรปราการในฤดูกาลนี้เล่นได้อย่างมันจริงๆครับพร้อมเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่หรือทีมเล็กครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้สมุทรปราการซิตี้มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับต้องยกเครดิตให้กับมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นดีกรีแชมป์เจลีกนะครับที่เข้ามายกระดับสมุทรปราการซิตี้ได้ดีอย่างมากนะครับเป็นทีมที่ไม่ว่าทีมไหนจะเจอเนี่ยไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เลยและในฤดูกาลนี้ครับสมุทรปราการซิตี้บุกเอาชนะทีมใหญ่หลายๆทีมนะครับทั้งบุกชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอ BG ปทุมยูไนเต็ดทั้งที่พวกเขาเหลือ10คนแล้วก็เปิดบ้านไล่ถล่มการท่าเรือแบบขาดลอยครับ ถ้าใครได้ดูสไตล์การเล่นของทีมสมุทรปราการซิตี้นะครับต้องบอกว่าสไตล์ของพวกเขาเหมือนทีมเจลีกทีมหนึ่งเลยนะครับทั้งการ pressing ตั้งแต่แดนบนการเล่นบอลกับพื้น การต่อบอลที่แม่นยำนะครับแล้วก็มีการเล่นเกมรุกที่รวดเร็วโดยเฉพาะการเล่นริมเส้นนะครับเวลาที่นักเตะสมุทรปราการซิตี้หลุดไปถึงสุดเส้นและตบเข้ากลางมาเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสที่ทีมเขี้ยวสมุทรจะได้ประตูเยอะมากๆในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับแต่กว่าที่สมุทรปราการซิตี้จะมีรูปแบบการเล่นที่ดีแบบนี้นะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรโดยอิชิอิเข้ามาช่วงแรกทีมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็ลองผิดลองถูกแล้วก็นำสไตล์ฟุตบอลเจลีกมาปรับใช้กับฟุตบอลไทยจนทำได้ดีและนักเตะเนี่ยก็เริ่มเข้าใจในวิธีการเล่นของอิชิอิจนในที่สุดนะครับสมุทรปราการซิตี้ก็หารูปแบบการเล่นที่ใช่จนเจอสุดท้ายพวกเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีในปัจจุบันนะครับขณะที่ทางด้านเจริญศักดิ์วงกรนะครับปีกความเร็วสูงของทีมสมุทรปราการซิตี้นะครับออกมาชื่นชมอิชิอิเฮดโค้ชของเขาว่าเป็นเฮดโค้ชที่ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเยอะมากๆจริงๆครับโดยเจริญศักดิ์บอกว่าอิชิอิเนี่ยเป็นโค้ชที่ในแบบฉบับฟุตบอลญี่ปุ่นเลยนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดต่างๆเขามักจะคอยสอนบอกวิธีการเล่นให้กับนักเตะตลอดรวมไปถึงนำวิธีการใหม่ๆมาปรับใช้ให้กับนักฟุตบอลนะครับแล้วก็คอยที่จะช่วยนักฟุตบอลในเรื่องของการปรับตัวกับแท็กติกต่างๆนอกจากนี้อิชิอินะครับยังลงทุนซื้อโดรนมาถ่ายเวลาฝึกซ้อมนะครับเพื่อที่จะนำมาบอกข้อผิดพลาดของนักเตะว่าต้องแก้ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะทำให้นักเตะมีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดครับขณะที่จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับกองหลังตัวหลักของทีมสมุทรปราการซิตี้ครับก็ได้บอกว่า นอกจากเรื่องในสนามฝึกซ้อมที่อิชิอิใส่ใจแบบสุดๆนะครับเรื่องของนอกสนามอิชิอิก็ใส่ใจไม่แพ้กันนะครับยกตัวอย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณเนี่ยเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอิชิอิเนี่ยมักจะไปเยี่ยมที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของจักรพันธ์ไปทานอาหารอยู่บ่อยๆแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบไม่ใช่แค่จักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับคนอื่นๆอิชิอิก็จะทำสไตล์แบบนี้ทำให้นักเตะสมุทรปราการซิตี้เนี่ยผ่อนคลายเวลาที่เจอกับอิชิอิครับนอกจากนี้นะครับอิชิอิเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพาสมุทรปราการซิตี้ประสบความสำเร็จให้ได้ในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับด้วยการที่เขาหวังจะพาทีมเนี่ยไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ถึงแม้ช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มการเล่นจะไม่ดีนะครับแต่อิชิอิก็ย้ำเป้าหมายกับนักเตะอยู่เสมอว่ายังไงยังคงหวังจะไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ให้ได้ถึงแม้จะแพ้เขาไม่เคยโทษนักเตะและพร้อมที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดและเดินหน้าไปด้วยกันนะครับจนในที่สุดนะครับอิชิอิก็ได้ใจนักเตะดูจากบทสัมภาษณ์ต่างๆเวลาที่สมุทรปราการซิตี้เก็บชัยชนะได้เนี่ยอิชิอิเขาจะยกเครดิตให้กับนักเตะทั้งหมดเลยครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจิตวิทยาที่ดีนะครับที่ทางฝั่งอิชิอิมาใช้กับนักเตะสมุทรปราการซิตี้ซึ่งต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับสมุทรปราการซิตี้ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ยอดเยี่ยมและนักเตะหลายๆคนนะครับก็ตกเป็นที่ให้ความสนใจจากทีมจากเจลีกมากมายแล้วก็นักเตะตัวหลักของทีมในตอนนี้ก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ดีอย่างมากจนก้าวไปติดทีมชาติไทยในหลายๆคนนะครับทั้งกัปตันทีมอย่างพีรดลฉ่ำรัศมีธีรพลเยาะเย้ยรวมไปถึงเจริญศักดิ์วงกรจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็ปฏิวัติคำไหมรวมถึงคนอื่นของสมุทรปราการซิตี้ก็มีโอกาสติดทีมชาติไทยทั้งหมดณตอนนี้ครับต้องยอมรับว่าการที่สมุทรปราการซิตี้ได้อิชิเข้ามาคุมทีมนะครับทำให้พวกเขายกระดับและอย่างเป็นผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยนะครับที่มีโค้ชระดับแชมป์เจลีกกับคาชิมะแอนเลอร์มาคุมทีมมาช่วยพัฒนานะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดอย่างมากหลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันว่ามาซาทาดะ อิชิอินะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้จะพาสมุทรปราการซิตี้จบ1ใน4ตามเป้าหมายและไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League ได้หรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากนะครับแต่ที่แน่ผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามสมุทรปราการซิตี้เล่นในทุกๆแมตช์คุณจะได้ดูฟุตบอลที่สนุกและบู๊อย่างมากติดตามกันครับ